ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวที่พูดถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยแม่ม่ายและลูกๆอีกสามคน ที่กำลังจะได้พบกับพ่อใหม่ในฝันที่แสนดี ซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ชายในฝันของแม่นะครับ และทันทีที่เขาก้าวเข้ามาในบ้าน ดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยจะ perfect ไปซะหมด แต่ว่าไม่นานเรื่องราวต่างๆก็รุนแรงขึ้น เมื่อพ่อเลี้ยงที่แสนดีของพวกเขาเนี่ยไม่ใช่คนดีจริงๆนะครับ แต่หากเป็นฆาตกรโรคจิตที่กำลังตามหาครอบครัวใหม่ในฝันของตัวเองอยู่ และถ้าหากมันผิดหวังไม่ถูกใจครอบครัวไหน มันก็จะฆ่ายกครัวแล้วก็ตามหาครอบครัวใหม่ไปเรื่อยๆ คราวนี้เคราะห์ก็เวียนมาถึงครอบครัวแม่ม่ายลูกสามนะครับ ซึ่งไม่รู้เลยว่าพ่อใหม่ของพวกเขานั้นเนี่ยแท้ที่จริงแล้วโหดเหี้ยมอำมหิตแค่ไหน กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Stepfather หนังเริ่มต้นที่ผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่ง เขาอยู่ในห้องน้ำ ซึ่งเขากำลังย้อมผมโกนเคราและหยิบคอนแทคเลนส์สีน้ำตาลออกมา เราจะเห็นว่าดวงตาสีธรรมชาติของเขาเนี่ยคือสีฟ้า และในขณะเดียวกัน เราก็จะเห็นว่ามีรูปถ่ายของเขาและครอบครัวตั้งอยู่ทั่วบ้านเลย มีกลิ่นอายของเทศกาล โดยมีเพลงคริสต์มาสบรรเลงเบาๆเป็นฉากหลัง แต่ในขณะที่เขาเดินไปรอบๆบ้าน เราก็จะพบว่าสิ่งต่างๆเนี่ยไม่ได้ร่าเริงอย่างที่คิด กล้องก็ได้หมุนไปแสดงให้เราเห็นศพของสมาชิกในครอบครัวของเขานะครับที่นอนแน่นิ่ง ก็จะมีภรรยาและลูกสามคนที่นอนกระจายอยู่ทั่วบ้าน และในอ่างล้างจานเราก็จะเห็นอุปกรณ์ที่เปื้อนเลือดอย่างสยองอยู่ในนั้น จากนั้นผู้ชายคนดังกล่าวก็ออกจากบ้านโดยไม่พูดอะไร และขับรถออกไปพร้อมกับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ตัดมาที่ฉากถัดไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่ที่กรมตำรวจแล้ว และเหล่านักสืบเนี่ยก็มารวมตัวกันอยู่ที่นั่น พวกนักสืบเนี่ยกำลังพูดคุยเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมนะครับ และผู้ต้องสงสัยคนสำคัญก็คือพ่อเลี้ยงที่อยู่ในบ้านหลังนั้น ที่มีชื่อว่าเกรดี้เอ็ดเวิร์ด และเขาก็หายตัวไปทันทีหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้น ขณะที่ตำรวจสอบสวนเรื่องราวไปเรื่อยๆ ก็พบว่ามีอีกครอบครัวหนึ่งนะครับที่ถูกสังหารในลักษณะเดียวกันเมื่อไม่นานมานี้ พวกเขาเชื่อว่าเกรดี้เนี่ยอาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่อง โดยมุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงโสดที่เป็นม่าย ชายคนนี้ดูเหมือนเขาจะชำนาญในการฆาตกรรมนะครับ เขาไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ ว่าเขาเนี่ยเป็นใคร เขาจ่ายเงินกับทุกสิ่งด้วยเงินสดนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่สามารถตามเขาได้จากบัตรเครดิต และชายคนนี้ก็ไม่มีใบขับขี่ด้วยนะครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือเขาเป็นคนที่ลึกลับมาก และต่อมาคดีฆาตกรรมนั้นก็ได้ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว ในร้านขายของชำแห่งหนึ่ง เราจะเห็นว่าชายก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้พูดคุยกับผู้หญิงม่ายคนหนึ่งนะครับที่กำลังเดินซื้อของกับลูกๆของเธอ ผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าซูซานฮาร์ดิง และชายคนนี้ก็ได้เปิดใจพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ภรรยาและลูกสาวของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปีที่แล้ว ซูซานเป็นคุณแม่ที่เพิ่งหย่าร้างนะครับ เธอมีความสนใจในตัวผู้ชายนี้อย่างเห็นได้ชัดเลย สักครู่ต่อมาที่ลานจอดรถ ชายคนนั้นก็แนะนำตัวเองนะครับ ชื่อว่าเดวิดเฮลิส และเขาก็ได้ใช้บุคลิกที่มีเสน่ห์ของเขาเพื่อดึงดูดซูซานทันที ซูซานซึ่งเพิ่งสิ้นหวังในความรัก เธอก็ชวนเดวิดไปงานปาร์ตี้พิซซ่ากับลูกๆของเธอ แน่นอนแหละครับ เดวิดก็ตกลงที่จะไปตามคำชวน และเวลาก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับหกเดือนผ่านไปแล้ว ไมเคิลลูกชายคนโตของซูซานได้เดินทางกลับมาถึงบ้านจากโรงเรียนเตรียมทหารพร้อมกับเคลลี่แฟนสาวของเขา ตอนนี้เราก็ได้รู้ว่าเดวิดและซูซานเนี่ยได้มั่นหมายกันแล้วและอยู่ร่วมกันกับลูกๆแล้ว แต่ไมเคิลลูกชายคนโตไม่ค่อยแน่ใจกับเดวิดสักเท่าไหร่นะครับ สักครู่ต่อมาไมเคิลก็ได้รับการต้อนรับด้วยปาร์ตี้เซอร์ไพรส์และทั้งครอบครัวก็พร้อมกันต้อนรับไมเคิลกลับ ซูซานก็ได้เข้าไปสวมกอดลูกชายของเธออย่างอบอุ่นนะครับและทุกคนก็ดีใจมากที่เขากลับมาถึงบ้าน และนี่ก็คือช่วงเวลาที่ไมเคิลได้พบกับพ่อเลี้ยงในอนาคตของเขาเป็นครั้งแรก เดวิดก็ได้ต้อนรับไมเคิลด้วยการกล่าวสั้นๆต่อหน้าทุกคน และดูเหมือนว่าไมเคิลจะพยายามชื่นชมท่าทางของเดวิดด้วย แจ็คกี้น้องสาวคนหนึ่งของซูซานเธอก็ได้เสนอโอกาสให้เดวิดเนี่ยทำงานในบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่เธอทำงานอยู่ ซูซานก็เห็นด้วยกับแนวคิดนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เดวิดเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนห่างครอบครัว และเดวิดก็ตกลงที่จะรับงานนี้ถึงแม้ว่าเขาจะลังเลนิดหนึ่งก็ตาม ในระหว่างงานปาร์ตี้เดวิดก็ตัดสินใจไปพูดคุยกับไมเคิลอย่างจริงจัง ดังนั้นเขาจึงขอให้ไมเคิลเนี่ยไปกับเขาในห้องใต้ดินครับซึ่งเดวิดได้สร้างตู้สำหรับเก็บสิ่งของต่างๆไว้ซึ่งก็มีบางชิ้นที่ถูกล็อกเอาไว้นะครับ ที่นี่เดวิดหวังว่าเขาจะได้พูดคุยกับไมเคิลแล้วก็ดื่มไปด้วย เดวิดรู้นะครับว่าไมเคิลเนี่ยอยากจะกลับไปเรียนโรงเรียนเตรียมทหารเขาก็เสนอทางเลือกอื่นให้ เขาอยากจะให้ไมเคิลเข้าร่วมชมรมว่ายน้ำของโรงเรียนมัธยมเพื่อที่เขาจะได้ทุนการศึกษาด้านกีฬาและเข้ามหาลัยในที่สุด และจากนั้นหลังจากงานปาร์ตี้จบลงไมเคิลก็ได้มาส่งแฟนสาวของเขาที่รถเพื่อที่จะกลับบ้านในขณะเดียวกันนะครับเดวิดก็ได้จ้องมองทั้งคู่อยู่ไม่ห่างด้วยลักษณะแปลกๆต่อมาซูซานก็ได้ไปเยี่ยมลูกชายในห้องของเขานะครับ เธอก็บอกกับไมเคิลนะครับว่าให้โอกาสเดวิดบ้างและพยายามปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกัน แต่เขาก็ได้บอกให้แม่ของเขาเนี่ยหยุดพูดเรื่องนี้ ต่อมาวันถัดไปนะครับเดวิดก็ได้เดินทางไปที่โรงเรียนมัธยมเก่าของไมเคิล เดวิดได้พูดคุยกับครูสอนกีฬาและพยายามหาที่ให้ไมเคิลเนี่ยได้เข้ามาในชมรมนี้ และสุดท้ายก็ทำให้ไมเคิลได้เข้ามาในชมรมว่ายน้ำจริงๆด้วยนะครับดูเหมือนว่าจะมีความหมายต่อไมเคิลมากและไมเคิลก็ขอบคุณเขาจริงๆต่อมาเคลลี่ก็มาที่บ้านและเธอกับไมเคิลก็สนุกสนานกับการว่ายน้ำในสระหลังบ้านของพวกเขา ในขณะเดียวกันข้างในบ้านซีนน้องชายของไมเคิลหมกมุ่นอยู่กับวิดีโอเกมและเล่นมันค่อนข้างที่จะเสียงดัง ถึงแม้ว่าแม่ของเขาจะเตือนอยู่หลายครั้งแต่เขาก็ไม่ฟังนะครับ และนี่ก็คือจุดพลิกผันของซีนนะครับเมื่อเดวิดเข้ามาและเปิดความโกรธใส่เขา ต่อมาสักครู่เดวิดก็ได้พูดออกมาว่าการปล่อยให้ไมเคิลกับเคลลี่จูจีใกล้ชิดกันแบบนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่ซูซานก็บอกว่าอย่าหัวโบราณนักเลย เมื่ออาหารเย็นพร้อมแล้ว ทุกคนก็มานั่งที่โต๊ะซูซานก็สังเกตเห็นนะครับว่าซีนเนี่ยอารมณ์เสียอย่างเห็นได้ชัดเลย ก็เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่ซีนก็ปัดคำถามนั้นโดยไม่ตอบอะไร ทันทีนั้นนะครับกริ่งที่หน้าประตูก็ดังขึ้น ปรากฏว่าเจอดีตสามีของซูซานได้มาถึงที่บ้าน ซีนและเบธลูกสาวคนเล็กก็รีบเข้าไปทักทายคุณพ่อนะครับเพราะเขาตื่นเต้นกับวันหยุดสุดสัปดาห์กับพ่อ อย่างไรก็ตามไมเคิลดูเหมือนจะไม่ตื่นเต้นสักเท่าไหร่ และเขาก็ไม่ต้องการใช้เวลาร่วมกันกับพ่อด้วย หลังจากนั้นในเช้าวันถัดไปก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์จากคุณคัตเตอร์เพื่อนบ้านที่มาเยี่ยม เธอก็มาแจ้งว่าเธอดูรายการทีวีรายการหนึ่งนะครับ แล้วก็เห็นภาพร่างของอาชญากรที่ปรากฏในรายการเนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงกับเดวิดอย่างเห็นได้ชัดเลย การพบกับคุณคัตเตอร์ก็ทำให้ซูซานจามนะครับ เพราะว่าเธอแพ้แมว และคุณคัตเตอร์เนี่ยก็อุ้มแมวไปไหนมาไหนด้วยเสมอ และเมื่อเดวิดรู้ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมาแจ้งอะไร เขาก็รู้สึกโกรธอยู่ข้างในนะครับ และสีหน้าก็เปลี่ยนไป ต่อมาในวันนั้นไมเคิลและเดวิดก็พากันไปทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในระหว่างการสนทนาเกี่ยวกับครอบครัวนะครับ เดวิดก็บังเอิญเรียกลูกสาวที่เสียชีวิตของเขาด้วยชื่อที่แตกต่างกันสองชื่อ ตอนแรกเขาเรียกลูกสาวของเขาว่ามิเชล แต่ต่อมาก็เปลี่ยนมาเป็นลิซ่า แต่เขาก็ได้แก้ตัวอย่างรวดเร็วนะครับ โดยบอกว่าชื่อเต็มของเธอก็คือลิซ่ามิเชล การพลาดพลั้งครั้งนี้ทำให้ไมเคิลเกิดความสงสัย และเดวิดก็พยายามที่จะเปลี่ยนเรื่องคุย เมื่อเดวิดกลับมาถึงบ้าน เขาก็เปิดแล็ปท็อปของซูซานและตรวจดูเว็บไซต์ที่ประกาศหาตัวอาชญากรในอเมริกา เขาตกใจกับประกาศตามหาชายคนหนึ่งและชื่อในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นตัวเขาเอง ในฉากต่อไปที่บ้านของคุณคัตเตอร์ ในระหว่างเล่นอยู่กับแมว ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงกริ่งประตูที่หน้าบ้านดังขึ้น เธอเปิดประตูออกไปต้อนรับ แต่ก็ไม่มีใครอยู่ข้างนอกเลย และในขณะที่เธอกลับเข้ามาในบ้าน เธอก็เห็นแมวอีกตัวหนึ่งของเธอนะครับที่ดูหวาดกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่าง และจากนั้นเดวิดก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเธอ และผลักเธอลงบันไดที่นำไปสู่ห้องใต้ดิน แม้หลังจากที่ตกบันไดนี้คุณคัตเตอร์ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่เดวิดก็เอามือไปปิดปากกับจมูกทำให้เธอหายใจไม่ออกจนเสียชีวิต ในขณะเดียวกันไมเคิลก็เล่าความสงสัยของเขาให้กับเคลลี่ฟังนะครับ ที่เกี่ยวกับความผิดพลาดก่อนหน้านี้ของเดวิดในการเรียกชื่อลูกสาวที่เสียชีวิต แต่เคลลี่ก็ตอบว่าไมเคิลเนี่ยอาจจะคิดมากไปหรือเปล่า ต่อมาระหว่างรับประทานอาหารค่ำซูซานก็จามอีกครั้ง แล้วก็ถามเดวิดว่าวันนี้คุณนายคัตเตอร์เนี่ยได้มาด้วยหรือเปล่าทำไมเธอถึงได้กลิ่นแมวก็เลยทำให้เธอจาม แต่เดวิดก็แก้ตัวไปนะครับ ว่าอาจจะเป็นแมวที่ทำงานหรือเปล่าทำให้เดวิดเนี่ยติดกลิ่นมา หลังจากนั้นไม่นานเจอดีตสามีของซูซานก็ได้เข้ามาในบ้าน พร้อมกับซินและเบธ เจก็เข้ามาด้วยอาการที่โกรธมากนะครับ เพราะว่าซินเล่าให้กับเขาฟังถึงเหตุการณ์ที่เดวิดเนี่ยไปคว้าคอของเขาในระหว่างเล่นเกม และเดวิดก็ตอบว่าเขาแค่อยากแสดงให้ซินเนี่ยเห็นระเบียบวินัยเล็กๆน้อยๆ แต่เจไม่ฟังนะครับ เจกำลังจะเข้าไปทำร้ายเดวิด ไมเคิลก็เข้ามาและทำให้เจสงบลง โดยพาเขาออกไปข้างนอกเพื่อสนทนาด้วย และเมื่อเจสงบลงแล้ว เจก็บอกกับไมเคิลว่าเขาทิ้งซูซานไว้เพียงคนเดียวไม่ใช่ลูกๆของเขา ในระหว่างนี้เดวิดก็กำลังซุ่มดูพวกเขาอยู่ที่หน้าต่าง ต่อมาเดวิดก็พยายามแก้ไขสิ่งต่างๆโดยไปขอโทษซีน แต่ซูซานก็ยังคงไม่พอใจเดวิดด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนี้เขายังขอโทษซูซานสำหรับพฤติกรรมของเขา โดยบอกว่าเขาเนี่ยแค่อยากได้รับความเคารพ แต่ซูซานก็บอกกับเขาว่าเขาจำเป็นที่จะต้องได้รับความไว้วางใจด้วย ในฉากต่อไปเราจะเห็นว่าเดวิดกำลังทำงานร่วมกับแจ็คกี้น้องสาวของซูซานในธุรกิจอสังหา แจ็คกี้ยื่นเอกสารให้เขาเพื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวของเขาลงไป แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเดวิดเนี่ยไม่เต็มใจที่จะทำเช่นนั้นนะครับ และก็ขอให้ชำระเป็นเงินสดแทนได้ไหม แต่กฎของบริษัทไม่ให้ทำเช่นนั้น และเมื่อเขากลับมาถึงบ้านนะครับ เขาก็สารภาพกับซูซานว่าเขาไม่ค่อยสนุกกับที่ทำงาน และเขารู้สึกว่าเขาอยากจะลาออกจากงานอสังหาริมทรัพย์ ต่อมาในค่ำคืนเดียวกันนั้น ซูซานก็ออกไปพร้อมกับแจ็คกี้น้องสาวของเธอและเพื่อนคนหนึ่ง และในขณะเดียวกันซินกับไมเคิลก็กำลังสนุกกับเกมวิดีโออยู่ในห้อง ต่อมาสักพักกริ่งที่หน้าประตูก็ดังขึ้น เดวิดก็เปิดประตูแล้วก็พบกับเจนะครับที่ยืนอยู่ตรงนั้น เจมาขอโทษเดวิดนะครับ แล้วก็อยากจะใช้เวลากับลูกๆก่อนที่จะออกไปทำงาน และก่อนที่พวกเขาจะคุยกัน โทรศัพท์ของเดวิดก็ดังขึ้น เขาจึงเดินไปรับสายก่อน ซูซานได้โทรมาแจ้งเดวิดนะครับว่าเจบอกว่าเขาจะมาลาเด็กๆ แต่เจอ้างว่าเจยังมาไม่ถึง และหลังจากวางสายนะครับ เจก็บอกว่าเขาได้ตรวจสอบประวัติของเดวิดแล้ว เจก็บอกว่าเจพบว่าเดวิดเนี่ยโกหกเรื่องวิทยาลัยที่เขาอ้างว่าเขาเคยเข้าเรียน ซึ่งคำพูดนี้ทำให้เดวิดรู้สึกโกรธจัดนะครับ และในขณะที่เจกำลังเผลอตัว เดวิดก็ได้เอาแจกันขนาดใหญ่ทุบไปที่ท้ายทอยจนเขาล้มลงไปกับพื้น และเสียงแจกันแตกก็ดังไปถึงห้องที่เด็กๆกำลังเล่นเกมอยู่ ขณะเดียวกันที่บาร์แห่งหนึ่งนะครับ แจ็คกี้ก็แสดงความกังวลต่อซูซานเกี่ยวกับข้อมูลของเดวิดที่ไม่เปิดเผยเลย แต่อย่างไรก็ตามซูซานรู้สึกขุ่นเคืองกับเรื่องนี้ และก็ขอให้แจ็คกี้เนี่ยมาสนุกกับเธอในค่ำคืนนี้ดีกว่า กลับมาที่บ้านนะครับ เดวิดก็ได้ลากเจลงไปที่ห้องใต้ดิน โดยใช้เทปพันสายไฟมัดปากและมือของเจเอาไว้อย่างแน่น จากนั้นเดวิดก็เอาถุงพลาสติกมาคลุมหน้าของเจนะครับ และก็ทำให้เขาหายใจไม่ออก ในระหว่างนี้ไมเคิลก็พยายามโทรหาเจ แต่เดวิดก็กดปฏิเสธสายทันที พอไมเคิลเดินลงมาชั้นล่างนะครับ เขาก็ได้สังเกตเห็นว่าประตูห้องใต้ดินเนี่ยเปิดอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้เอะใจอะไร ก็เลยไม่ได้เดินลงไปดูนะครับทำให้พ่อของเขาเนี่ยเสียชีวิตอยู่ข้างในนั้น และหลังจากนั้นเดวิดก็ใช้โทรศัพท์ของเจส่งข้อความถึงไมเคิล โดยพิมพ์ข้อความบอกว่าขอโทษที่ไม่สามารถมาเยี่ยมได้ สิ่งนี้นะครับก็ทำให้ไมเคิลเนี่ยถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วก็ร้องไห้ออกมา กลับมาห้องใต้ดินนะครับ เดวิดก็ได้นำกระเป๋าของเจไว้ในล็อกเกอร์ล็อกหนึ่งก่อนที่จะทำกิจกรรมต่อไป หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปสองสัปดาห์ตำรวจก็พบกับศพของคุณคัตเตอร์ และในตอนนั้นไมเคิลก็บังเอิญไปได้ยินการสนทนาระหว่างบุรุษไปรษณีย์กับเดวิด บุรุษไปรษณีย์ก็บอกว่าคุณคัตเตอร์เนี่ยเสียชีวิตในอุบัติเหตุ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเดวิดเล่าเรื่องแตกต่างออกไปเล็กน้อยให้ซูซานฟังเขาเพิ่มรายละเอียดเกี่ยวกับคุณคัตเตอร์ที่ตกบันไดแล้วเสียชีวิตมันจึงทำให้ไมเคิลเนี่ยสงสัยในตัวเดวิดมากยิ่งขึ้น ขณะที่ซูซานพาซินและเบธไปหาหมอฟันนะครับเดวิดก็ได้อยู่บ้านกับไมเคิลกันสองคน เดวิดก็ใช้เวลาไปที่ห้องใต้หลังคาแล้วก็ซ่อมแซมเพดาน ในขณะเดียวกันไมเคิลและแฟนสาวของเขาก็อยู่ที่ริมสระน้ำและไมเคิลก็เล่าถึงพฤติกรรมแปลกๆของเดวิดให้กับเธอฟังในเช้าวันนั้นต่อมาในวันนั้นนะครับเมื่อเดวิดออกไปรับซินและเบธ ทำให้ไมเคิลและเคลลี่มีโอกาสเข้าไปในตู้เสื้อผ้าของเดวิดเพื่อค้นหาหลักฐานที่จะกล่าวหาเขา แต่ในระหว่างที่เดวิดกำลังเดินทางนะครับซูซานก็โทรมาบอกว่าเธอจะไปรับซินและเบธแทนเอง กลับมาที่บ้านนะครับไมเคิลและเคลลี่ที่ไม่ได้ตั้งตัวเมื่อได้ยินว่าเดวิดเนี่ยเข้ามาในบ้านแล้วทั้งคู่ก็รีบไปซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าทันที ในระหว่างที่เดวิดเดินอยู่ในบ้านนะครับเขาก็สังเกตเห็นรอยเท้าที่เปื้อนน้ำของพวกเขาแล้วก็ค้นหาตัวพวกเขาในบ้านแต่ก็ไม่เจอเลยพอเข้ามาในห้องนะครับเขาก็สะดุดไปกับไม้แขวนเสื้อที่ขยับได้ แต่โชคดีที่ทั้งสองเนี่ยสามารถหลบหนีออกไปได้โดยที่เดวิดไม่ได้สังเกต พอในค่ำคืนนั้นหลังอาหารเย็นเดวิดก็เข้าไปในห้องของไมเคิลเพื่อสนทนาด้วย เดวิดก็ได้บอกไมเคิลว่าเขาอยากจะให้พวกเขาเนี่ยซื่อสัตย์ต่อกันและกัน ดูเหมือนว่าเดวิดจะรู้นะครับว่าไมเคิลกับเคลลี่เนี่ยกำลังสอดแนมเขาอยู่ เมื่อเวลาผ่านไปสักพักไมเคิลค่อยๆเดินลงบันไดมาแล้วก็เปิดแล็ปท็อปของแม่ และนั่นก็คือตอนที่เขาพบประวัติการเข้าชมที่เดวิดลืมลบ และเมื่อเขาเข้าดูผ่านเว็บไซต์นั้นเขาก็ต้องประหลาดใจนะครับพบกับร่างภาพของเกรดี้เอเวิร์ดซึ่งดูมีลักษณะคล้ายกับเดวิดเลย ในวันถัดไปนะครับไมเคิลก็แสดงภาพร่างของเกรดี้เอเวิร์ดให้กับเคลลี่ดู และก็บอกว่ามันมีลักษณะคล้ายเดวิดนะแต่ว่าเคลลี่บอกว่ามันจะมีลักษณะคล้ายกับใครก็ได้ แต่สิ่งต่างๆถึงจุดแตกหักนะครับเมื่อเดวิดส่งข้อความถึงไมเคิลอีกครั้งทางโทรศัพท์ของเจ แต่แล้วในตอนนั้นเขาก็บังเอิญไปเห็นข้อความจากแจ็คกี้นะครับซึ่งเขียนถึงเจต้องการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเดวิด สักพักต่อมาไมเคิลก็โทรไปหาพ่อของเขานะครับแต่ไมเคิลได้ยินเสียงโทรศัพท์อยู่ไม่ห่าง ไมเคิลก็เดินไปตรวจสอบดูนะครับแต่กลับเห็นเดวิดกำลังรับสายโทรศัพท์ของเขาอยู่และเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นโทรศัพท์เขาดัง เมื่อไมเคิลถามว่ากุญแจห้องใต้ดินเนี่ยอยู่ที่ไหนเดวิดก็บอกว่ากุญแจหายไปแล้ว จากนั้นไมเคิลก็ใช้โทรศัพท์ของเขาแอบถ่ายรูปเดวิด ต่อมาในตอนเย็นวันนั้นนะครับขณะที่ซูซานจะออกไปส่งเด็กๆที่แคมป์ไมเคิลก็กำลังอาบน้ำอยู่ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาออกมาจากห้องอาบน้ำนะครับเขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าเดวิดเนี่ยกำลังยืนอยู่หน้าประตูจ้องมองเขาอยู่ และเดวิดก็ถามเกี่ยวกับแผนการของไมเคิลในตอนเย็นว่าจะทำอะไรบ้างโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับและไมเคิลก็ตอบว่าในเย็นวันนี้เขาจะไปพักที่บ้านของเคลลี่ และต่อมาเมื่อไมเคิลเดินกลับมาที่ห้องของเขานะครับก็เพราะว่าประตูห้องเนี่ยเปิดอยู่เล็กน้อย ไมเคิลก็ตรวจสอบโทรศัพท์ของเขาอย่างรวดเร็วและก็พบว่ารูปถ่ายของเดวิดที่เขาถ่ายไว้เนี่ยหายไปอย่างลึกลับ จากนั้นเมื่อไมเคิลไปถึงบ้านของเคลลี่นะครับซึ่งเขาก็พูดถึงภาพถ่ายที่ถูกลบให้กับเธอฟัง และฉากก็ตัดมาที่เดวิดนะครับเขาพบกับอีเมลของแจ็คกี้บนแล็ปท็อปของซูซาน โดยพูดคุยเกี่ยวกับการจ้างนักสืบเพื่อตรวจสอบภูมิหลังของเขา แจ็คกี้ก็บอกซูซานว่าเธอจะไปสนามบินใน ยี่สิบ นาทีและเดวิดก็ลบอีเมลนั้นทันที ในขณะที่แจ็คกี้กำลังเตรียมตัวมุ่งหน้าไปที่สนามบินนะครับเธอก็สังเกตเห็นว่ามีร่มในสระน้ำของเธอและเธอก็พยายามที่จะหยิบมันกลับมา แต่แล้วเดวิดก็โผล่มาจากด้านหลังของเธอแล้วก็คว้าเธอจุ่มน้ำทันที กลับมาถึงที่บ้านนะครับเมื่อซูซานก็ถามเดวิดว่าพวกเขาเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากแจ็คกี้หรือไม่แต่เดวิดก็ตอบว่าไม่ได้รับนี่ และเดวิดก็มีความคิดที่จะวางแผนฆ่าซูซานในคืนเดียวกันนั้นด้วย และก่อนที่จะนอนซูซานก็ได้ขอกินยาคลายเครียดสักนิดหนึ่ง เดวิดก็เลยเอามาให้เธอกินครับแต่กลับกลายเป็นว่าคือยาสลบ หลังจากที่ซูซานนอนหลับสนิทแล้วนะครับเราก็จะเห็นอุปกรณ์ของเดวิดในห้องน้ำ ในขณะเดียวกันไมเคิลและเคลลี่ก็กลับมาที่บ้านและไมเคิลเนี่ยก็จอดรถไว้นอกบ้านแบบเงียบๆโดยไมเคิลวางแผนว่าจะหาทางแอบเข้าไปในห้องใต้ดิน และไมเคิลก็สั่งให้เคลลี่โทรหาเขาทันทีถ้าเธอสังเกตเห็นสิ่งที่ผิดปกติ ด้วยความมุ่งมั่นนะครับไมเคิลจึงบุกเข้าไปในห้องใต้ดินได้ในขณะที่เคลลี่ก็คอยเฝ้าดูต้นทางอยู่ ข้างในนั้นนะครับเขาก็พังตู้ล็อกเกอร์ได้สำเร็จและก็พบกระเป๋าใบหนึ่งอยู่ในนั้นซึ่งกระเป๋าใบนั้นเนี่ยมีชื่อย่อของพ่อของเขาติดอยู่บนนั้นด้วยนะครับ และในขณะที่ไมเคิลกำลังสำรวจต่อไปเขาก็บังเอิญไปเจอกับช่องแช่แข็งช่องหนึ่ง ในระหว่างนั้นที่ห้องนอนเดวิดก็ตรวจดูซูซานครับเพื่อดูว่าเธอเนี่ยหลับสนิทแล้วหรือยัง ส่วนเคลลี่ที่อยู่ในรถนะครับเธอก็สังเกตเห็นว่ามีไฟในห้องห้องหนึ่งเปิดขึ้นและเธอก็พยายามติดต่อกับไมเคิล แต่น่าเสียดายนะครับที่โทรศัพท์ของไมเคิลหล่นแล้วก็แตกกระจาย ไมเคิลก็ยังคงค้นหาผ่านช่องแช่แข็งนั้นนะครับและในที่สุดก็เจอกับร่างไร้ชีวิตของเจนในถุงพลาสติก เคลลี่ก็รีบไปที่ช่องหน้าต่างเล็กๆที่ห้องใต้ดินโดยหวังว่าจะสื่อสารกับไมเคิลจากที่นั่น แต่น่าเสียดายนะครับที่เดวิดเนี่ยเห็นเคลลี่และก็ได้โจมตีเธออย่างรุนแรง ไมเคิลที่ได้ยินเสียงกรีดร้องของเคลลี่นะครับเขาก็พยายามจะไปหาเธอแต่เดวิดก็ปิดหน้าต่างนั้นด้วยของหนักๆจากนั้นเดวิดก็ลากเคลลี่ไปที่ห้องครัวนะครับซึ่งเขาก็เริ่มรวบรวมมีดและอาวุธของเขาออกมา ท่ามกลางความวุ่นวายนะครับเสียงก็ได้มาถึงซูซานทำให้เธอตื่นขึ้นและเธอก็รีบไปที่ห้องครัว ที่นั่นเดวิดก็เริ่มกล่าวโทษซูซานนะครับสำหรับการเป็นแม่ของเธอและเขาก็กล่าวหาว่าไมเคิลเนี่ยไม่เคารพเขา โดยอ้างว่านี่ไม่ใช่ครอบครัวที่เหมาะสมสำหรับเดวิด นอกจากนี้นะครับเดวิดยังบอกด้วยว่าเขาคิดว่าซูซานเนี่ยอาจจะเป็นคนนายเกรดี้เอ็ดเวิร์ด และคำพูดแปลกๆเช่นนี้ก็ทำให้ซูซานรู้สึกสับสนนะฮะ แต่จู่ๆเดวิดก็ถามว่าฉันเป็นใครที่นี่ ซูซานซึ่งทำให้เดวิดเนี่ยนึกถึงชื่อจริงของเขา จากนั้นซูซานก็สังเกตเห็นเคลลี่ที่นอนหมดสติอยู่บนพื้นนะครับเธอก็รู้สึกกลัวแล้วก็ไปขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำทันที แต่ในห้องน้ำไม่ใช่ที่ปลอดภัยสำหรับเธอ เมื่อเดวิดเตะประตูทำให้กระจกห้องน้ำแตกกระจาย ซูซานจึงใช้โอกาสนั้นคว้ากระจกที่แตกมาชิ้นหนึ่ง แล้วก็แทงเดวิดเข้าไปที่คอทำให้เดวิดล้มลงไปกับพื้น ในขณะเดียวกันไมเคิลก็ออกมาจากห้องใต้ดินได้นะครับ เขาก็ได้ไปหาเคลลี่ แล้วก็พาเคลลี่มารวมตัวกับซูซานที่โถงทางเดิน แต่ความโล่งใจของพวกเขานั้นอยู่ได้ไม่นาน เมื่อเดวิดปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง และไล่ตามพวกเขาอีกครั้ง พวกเขาพยายามขึ้นไปบนห้องใต้หลังคานะครับเพื่อความปลอดภัย และไมเคิลก็พยายามปิดห้องใต้หลังคาเพื่อกันเดวิด แต่เดวิดก็สามารถขึ้นไปข้างบนได้ ทีนี้ก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับ นอกจากว่าจะต่อสู้กับเดวิด แต่เนื่องจากว่าพื้นใต้หลังคานั้นไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็เลยทำให้ซูซานกับเคลลี่ตกลงไปชั้นล่าง จากนั้นไมเคิลที่เห็นแม่กับแฟนตกลงไปแล้ว เขาก็เริ่มโจมตีเดวิดทันที การต่อสู้อันดุเดือดของทั้งคู่นะครับ ก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยไปอยู่บนขอบหลังคา แล้วก็ตกลงมาสู่ดินจนหมดสติไปทั้งคู่ และจากนั้นก็ได้ยินเสียงไซเรนของตำรวจดังมาจากระยะไกล และหลังจากเรื่องราวนั้นนะครับ ไมเคิลก็ฟื้นคืนสติแล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยอยู่บนเตียงโรงพยาบาลแล้ว และในตอนนี้นะครับ เขาก็รู้ว่าเขาเนี่ยอยู่ในอาการโคม่าเป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนแล้ว เนื่องจากตกมาจากที่สูง และตอนนี้ก็เผยให้รู้นะครับว่าเดวิดได้หายตัวไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึงที่เกิดเหตุ และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย ก่อนที่หนังจะจบลงนะครับ เราก็จะเห็นเดวิดที่ยังมีชีวิตอยู่ และได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขาอีกครั้ง เขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ม่ายนะครับ ที่กำลังช้อปปิ้งกับลูกๆสองคนของเธอ จากนั้นเขาก็เข้าไปแนะนำตัวเอง แล้วก็หว่านเสน่ห์ให้กับผู้หญิงคนนั้นเหมือนเช่นเคย และภาพยนตร์ก็ได้จบลงนะครับ และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ